เดี๋ยวถ้ายังไม่หนี เจอกันอีกแล้วนะฮะกับรายการ
บีดี
บี ดี Journey
Journey ตอนนี้เรามีช่วงใหม่ของรายการ
เปลี่ยนเหรอ
อ๋อ เราเป็น วี ทู Cooking อ่า วี ทู Cooking
เราจะเป็นแม่ครัวพ่อครัว
ใช่เพราะว่าเรามีความสามารถทางด้านอาหารสูงมาก
อืม โอเค โอเค
เราจะทำถังหูลู่
ถังอูลู่ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นเมนูต้อนรับซัมเมอร์ซึ่งอย่างที่รู้กันนะครับว่า
ครับ
บี วาย ดี Atto ทรี ของเราเนี่ยก็สามารถที่จะดึงไฟฟ้ามาจากรถออกมาใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปได้โดยอยู่ที่ปริมาณเท่าไหร่
ครับ ใช่ ใช่ อ่าหนึ่งสองพันหนึ่งร้อยวัตต์ครับ
อืม ก็ถือว่าเยอะนะ เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าปกติแล้วเนี่ยก็อยู่ในเขาเรียกว่าเกณฑ์เกณฑ์วัตต์ตามนี้อยู่แล้วฉะนั้นคือไม่ว่าจะเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรนะ
ใช่ อือฮึ
สบายเลยนะ
ครับผม วันนี้เรามีโจทย์อะไรจ๊ะ
สาธิตไหมสาธิตไหม
วันนี้เรามีโจทย์อะไรจ๊ะโปรดิวเซอร์สาว
วันนี้เราจะทำเมนูต้อนรับซัมเมอร์แบบที่พี่เบิร์ดบอกคือเราจะทำถังหูลู่
อ่า
โดยชื่อเมนูของเราก็คือถังหูลู่สู้ๆนะคะ
จริงๆปะเอาจริงๆปะถังหูรูดนะตอนแรกเนี่ยที่ได้ยินนะ
อะไรนะ ฉันนึกว่า
ก็คือนึกไม่ออกเว้ย
สมุนไพร
พอพอเห็นรูปปุ๊บเอ้าทำไมฉันเรียกไม่เหมือนที่เขาเรียกกัน
นี่คืออุปกรณ์ วี ทู แอล ของเราซึ่งเราจะแถมมาทุกรุ่นทั้ง Atto ทรี ทั้ง บี วาย ดี Dolphin แล้วก็ บี วาย ดี Seal ก็คือจะแถมหมดเลยตัว วี ทู แอล นี้นะครับ ซึ่งก็ใช้งานง่ายๆคือเปิดตรงจุดชาร์จได้เลยครับ
กดป้าบเข้าไป
ถอดอันนี้ออก ทีนี้ก็เอาหัวมันเนี่ยเสียบไป นี่เสียบเข้าไปเลยปึ๊บแค่นี้ แค่นี้เลย แล้วก็
ง่ายๆ
กดปุ่มเปิดด้วยนะครับ
สบายๆ
จากนั้นก็เสียบปลั๊กใช้งานได้เลย ตามสบาย นี่ง่ายๆเห็นไหม
อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ Material วันนี้กัน อันนี้ของจริงนะไม่ใช่ของปลอมนะ
อ๋อ เสียบมาแล้ว
อย่างเดียวที่ปลอมก็คือหน้า
ขั้นตอนแรกผสมส่วนผสมทุกอย่างเข้าด้วยกัน โดยที่ว่าเรายังจะไม่ตั้งไฟก่อน เราจะคน
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ให้ทุกอย่างมันละลายก่อน ก่อนที่จะตั้งไฟไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้
อ่า ซึ่งมีอะไรบ้าง
อ่าโอเค อย่างแรกก็คือใส่น้ำก่อน
ใส่น้ำ
อ่ะน้ำเปล่า
ใส่น้ำเปล่า แล้วก็ใส่น้ำตาลสองร้อยกรัม
เราก็จะดูเขาเรียกว่า
อยากอยากกินสูตรหวานน้อยเปล่า
นี่คือสูตร
หวานน้อย
ไม่รู้หวานน้อยหรือ
หวานตัดขา
<laughs>
ไม่ต่อไป
ต่อไปเป็นแบะแซแบะแซ
อ่า
ตัวนี้คือแบะแซมันคืออะไรฉันไม่รู้
ตัวทำให้มันเซ็ตความกรอบของผลไม้นั่นเอง
ตัว ใช่ ใช่
เขาอ๋อ
นะครับผม
ใส่ไปทั้งหมด
ความกรอบ
ใช่ใช่ใช่ใส่ทั้งหมดสี่สิบกรัมสี่สิบกรัม
ใส่ทั้งถุงเลย
อ่า แล้วก็คนคนทุกอย่างให้เข้ากัน
เขาเรียกว่าใส่วัตถุดิบต่างๆลงไปก่อนเพื่อที่จะให้มันเข้ากันก่อน
ใช่ ให้มันให้มันละลายไปพร้อมกันกับไฟ
ที่ที่ ที่เราจะเปิดไฟปรุงเพราะว่าเขาเรียกว่ายังไงอะ texture มันจริงๆก็คือมันต้องเกาะตัว
ไม่งั้นเดี๋ยว ใช่
อ่าครับ
แน่นฉะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะเขาเรียกว่าด้วยความที่เรา โปรอยู่แล้ว ถังหูลู่อ่ะเรามาวิเคราะห์ชื่อกันดีกว่าว่าเอาจริงๆแล้วคำว่าถังหูลู่มันมาจากอะไรได้บ้าง
โอ้ยเออถัง ฉันรู้แค่คำว่าถังคือราชวงศ์ถังแค่นั้นจบ
แล้วมั่นใจด้วยนะว่าถังว่าจะมาจากราชวงศ์ถัง
ใช่ ราชวงศ์ถัง
ตัดมาที่ฉันน่ะ
อาจจะเป็นอาหารที่มีมานานตั้งแต่ราชวงศ์ถังก็ได้
ตัดมา
อ๋
คิดว่า
ที่ฉันคือเพิ่งได้ยินชื่อตอนเข้ารายการ
อ ดูมีความรู้นะ
ว่าเขาเรียกถังหูลู่เพราะเรียกผลไม้เคลือบมาตลอดเลยคนขับรถถังเหรอ หูลู่
คนขับรถมอเตอร์ไซค์ไต่ถังเป็นคนทำคนแรกหรือเปล่าใช่
แล้วก็หูลู่
ทำไปทำอะไรทำเพื่ออะไร
เฉลยก็คือถัง ถังหูลู่ก็คือเขาบอกว่าปอบนั้นก็คือว่าเป็นผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนำมาเคลือบน้ำตาลซึ่งในภาษาจีนถังแปลว่าน้ำตาล
อืม อ๋อถังคือน้ำต
อื
ใช่
าล
ม
ถังช่วงปีหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้านะมีประวัติมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่ง
ถือว่ามันได้รับการเดือดอย่างประทุประทั่งเรียบร้อยแล้วทีนี้มันก็จะมีความเขาเรียกว่าความหนืดหนืดแล้วเนาะเหนียวเหนียวหนืดหนืดเดี๋ยวเราจะ มา เขาเรียกว่าเคลือบ
ใช่อ่ะ
ผลไม้ที่เราเตรียมมาอ่ะ
มา
เดี๋ยวเขาเรียกว่าเราจะมาเพิ่ม
เฮ้ยเราต้องตกแต่งนะ
เพิ่มสีสันเพิ่ม texture ให้เขาเรียกว่าถังหูลู่ของเรา
อ่า
นี
เบิร์บ่ มา
พลิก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 อ่า อันนี้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ
เป็นระบบอัตโนมือ
A few moments later.
เดี๋ยวเราจะมา
ทำทำเองกินเองนะคะ
ชิมกัน
ยังต้องชิมอีกเหรอ
จริงๆดูก็รู้ว่ามันจะมีความกรอบแบบประมาณแบบ
อ่าฮะ อ่ากรอบ
ระดับร้อย
ให้ว่ามันน่าจะแบบกินแล้วแบบกรึบ กรึบกรึบกรึบเลย
กินแล้วไปคลินิกฟันกันเลย
ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นเลย
หัก
กรึบกรึบอ่ะไป
ดูก็รู้ว่ามันจะมีความกรอบแบบระดับร้อยระดับร้อยระดับร้อย
กรึบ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 หนึ่งสองสาม อืม อืม
กรอบกรอบ
ตอนนี้มือเหนียวมากเลยนะ มือเหนียวมาก
รสชาติรสชาติเป็นไงบ้างกรอบไหมกรอบไหม
ไม่มีเลย จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันกรอบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่เราไม่ได้ทำเพราะ มันเป็นสูตรของทางเราที่เราไม่ได้อยากจะให้มันกรอบแต่เราอยากให้มัน เพราะว่ามีความหนึบนะเห็นไหมมีความหนึบ
แล้วก็ที่มันไม่หวานเราทำสูตรรักสุขภาพก็คือหวานน้อย
ติด อ่าใช่หวานน้อย
ตอแหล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 
ตอแหล เฮีย
คิดว่าเขาอยากจะให้เราทำอาหารอีกหรือเปล่าหรือว่าหรือว่านะหรือว่าใครที่อยากให้เราไปทำอะไร
ไม่ได้ อ่าแนะนำได้คอมเมนต์
เออคอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่าอยากเห็น เราไปเที่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าแล้วให้ทำกิจกรรมอะไรยังไงก็ฝากรายการด้วยเราติดตามช่องทางไหนได้บ้างน้องแฮก
ครับ ครับผมอย่าลืมติดตามช่องทาง YouTube Channel นะครับ อ่า TikTok บี ดี Auto Group แล้วก็
อืม
TikTok ของ บี วาย ดี บี ดี Auto ทุกสาขาครับ
แล้วก็เพจ
อ่าครับ Facebook Fanpage บี
อ่า
วาย ดี บี ดี Auto ครับผม
อย่างที่รู้กันตอนนี้ก็คือหลากหลายสาขามากนะครับไม่ว่าลูกค้าจะสนใจอยู่จังหวัดไหนก็ตามแต่นะครับสามารถทักสนใจสอบถามเรื่องรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า
ครับ
บี วาย ดี ก็สามารถทักเรามาได้ทุกเพจเลยนะครับ
ครับ ครับแล้วเจอกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ